สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้ง ตัวเครื่องเปิดปิดประตูอัตโนมัตินะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทร สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด ศูนย์ นะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งของเครื่องนี้เริ่มต้นเราก็เปิดฝาของตัวเครื่องออกมานะครับ เสร็จแล้วเราเอาฉากที่อยู่ในกล่องเนี่ย เอาออกมาติดกับด้านบนของตัวเครื่องก่อน โดยเราจะใช้ตัวหกเหลี่ยมกับน็อตนะครับ ขันยึด ระหว่างฉาก กับ ตัวเครื่องนะครับ ซึ่ง การใช้น็อตกับหกเหลี่ยมเนี่ยจะทำให้เราสามารถเลื่อน ปรับ ตัวเครื่องเข้าออก ได้นะครับ เพราะเมื่อเวลาเราติดตั้งเนี่ย ตัว ตัวหมุนตัวหมุนรางเนี่ยบางทีอาจจะไม่ตรงกับตัวรางนะครับ เรา ถ้าเราติดแบบนี้เราจะสามารถขยับตัวเครื่องเข้าและออก เพื่อให้ตัว หมุนมอเตอร์เนี่ยมัน เข้าไปในตัวรางได้แบบพอดีนะครับ เราก็ติด สองจุดนะครับ ซ้ายกับขวา เสร็จแล้วเราเอาตัวเครื่องเนี่ย เนี่ยครับที่ติดกับฉากเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเอามายึดติด ที่ด้านบนของตัวบานประตูนะครับ ซึ่งเราจะติดไว้ตรง ด้านซ้ายของประตู นะครับ สมมุติถ้าประตู เราเวลาเราปิด อยู่ตรงไหนเราก็ติดตัวรางเนี่ย ให้อยู่ตรงด้าน ซ้ายหรือขวาขึ้นอยู่กับการเลื่อนเปิดปิดของประตูนะครับ ให้อยู่ตรงมุมบนด้านด้านขวาหรือมุมบนด้านซ้ายของประตูนะครับ แล้วก็มาขั้นตอนต่อไปเราจะมาที่การ ติดตั้งตัวรางนะครับ ซึ่งการติดตั้งตัวรางเนี่ย เราก็สามารถทำได้หลายวิธีนะครับ วิธีแรกก็เอารางเนี่ยสองเส้นมาต่อกันก่อนให้มันยาวนะครับ ซึ่งปกติประตูทั่วไปเนี่ย จะมีความกว้างไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ แต่ตัวรางที่เราให้ไปเนี่ยมันจะสองเส้นเนี่ยรวมกันมันก็จะยาวทั้งหมดเมตรหนึ่งนะครับ เส้นหนึ่งจะยาวห้าสิบเซน ดังนั้นเราต้องเอารางเนี่ยมาตัดให้พอดีกับตัวบานประตูนะครับ ด้วยการวัดนะครับ เอาเอ่อวัดตัวประตูนะครับ ว่าความกว้างเท่าไหร่ หรือเราจะเอารางเนี่ยไปวางทาบเลยก็ได้ นะครับ ว่าตัวประตูเนี่ยมีความกว้างเท่าไหร่ โดย มุมด้านขวาสุดและซ้ายสุดนะครับ เราจะติดตัวยึดรางนะครับ เราจะติดตัวยึดรางเนี่ยครับเนี่ย ที่ที่ตรงมุม มุมขวาสุดและซ้ายสุดนะครับ แล้วก็เอารางเนี่ย เอ่อเสียบเข้าไปในช่อง ของตัวยึดอีกทีหนึ่งนะครับ และตัวรางเนี่ยมันจะมีรูมาให้เราแล้วนะครับ สำหรับไว้ให้ขันสกรูยึดนะครับระหว่างยึดตัวรางกับบานประตูนะครับ เราก็จะ ขันสกรูยึดตัวรางนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ต้องขันทุกจุดก็ได้นะครับขันแค่ ตรง ตรงตรงกลาง แล้วก็ซ้ายขวา ให้แน่นก็ได้นะครับเนี่ยครับขันตรงส่วนที่ตัวรางต่อกันกับขันตรงส่วนที่มีตัวยึดรางอยู่ ที่มุมซ้ายและขวานะครับ นี่ครับนี่เขาก็ยึดตัว ตัวราง ตรงกลางนะครับที่ต่อกัน ยิงยิงสกรูยึดเข้ากับ ยิงทะลุเลยนะครับทะลุ บานประตูอลูมิเนียมนะครับยึดตัวรางเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะมายึดอีกตัวก็คือตรง ยิงตัวยึดตัวยึดรางนะครับที่อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาสุดนะครับ ยิงทะลุ มิเนียมเลยนะครับยึด ยึดรางไว้ ครับมันเหมือนมันจะเป็นเหมือนฝาครอบนะครับ ครอบตัว ตัวรางซ้ายขวาอีกทีหนึ่งเพื่อยึดไว้นะครับอันนี้เขาก็ต่อหลังจากนั้นก็พอติดตั้งเสร็จปุ๊บเขาก็ต่อสายไฟนะครับ เข้ากับตัวเครื่องนะครับ ซึ่งในในในตัวกล่องเนี่ยก็จะมีหม้อแปลงมาให้ นะครับ ซึ่งปลายสายก็เนี่ยครับจะเสียบเข้ากับตัวเครื่องอย่างนี้ครับ นะครับเห็นไหมด้านบนเขาจะมีหม้อแปลงอยู่ครับเสียบ เสียบไว้กับสายไฟที่ต่อนะครับ ซึ่งพอเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย มอเตอร์มันจะทำงานอัตโนมัตินะครับมันก็จะเลื่อนประตูเราไปจนกระทั่งชนนะครับพอชนเสร็จปุ๊บมันก็จะเลื่อนกลับ นะครับ อ่าเพื่อเป็นการปิดประตู นะครับรอบแรกครับเนี่ยรอบเดียวหลังจากนั้นเนี่ย อ่าเราก็ลองลองเช็คดูอีกสักรอบนึงว่าการเลื่อนของประตูเนี่ยมันทำงานปกติไหม ลองสังเกตตัว รางกับการเลื่อนนะครับว่าไม่ติด สิ่งกีดขวางอะไรนะครับเลื่อนได้ smooth ปกตินะครับถือว่าใช้ได้ครับ อืม หลังจากนี้เราจะมาติดตั้งตัวปุ่มกดนะครับของประตูนะครับ ด้วยการกดปุ่ม แอล อี ดี Learning นะครับค้างไว้จนไฟสีฟ้าติดนะครับแล้วกดปุ่มที่รีโมทหนึ่งครั้งนะครับ ให้ไฟสีแดงติดมันจะเชื่อมกันอัตโนมัตินะครับ อ่า ยังไงก็เช็คตัวปุ่มกดด้วยนะครับว่าใส่ถ่านใส่อะไรเรียบร้อยไหมกดแล้วไฟสีแดงขึ้นไหม นะครับหลังจากนั้นก็เอาตัวสติ๊กเกอร์นะครับ กาวสองหน้านะครับมาติดที่ด้านหลังนะครับของตัวปุ่มกดนะครับแล้วเอามาติดไว้ที่ตรงประตูนะครับหรือว่าขอบด้านข้างประตูก็ได้นะครับเพื่อความง่ายในการกดเปิดปิดประตูนะครับ อพอกดปุ๊บไฟสีแดงจะขึ้นนะครับแล้วประตูจะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็น รุ่นพื้นฐานนะครับสำหรับติดตั้ง ใช้เป็นปุ่มกดเปิดปิดนะครับ เวลากดปุ๊บปุ่มเออประตูจะเปิดแล้วก็ปิดเองนะครับอัตโนมัตินะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยเราก็ครอบฝาปิดนะครับ เช็คสายไฟนะครับว่าเวลาเลื่อนประตูแล้วเวลามอเตอร์ทำงานเนี่ยสายไฟไม่ได้ไปพันตัวมอเตอร์นะครับ อ่าแล้วก็ปิดฝานะครับก็เป็นอันใช้ได้ครับเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับแล้วเอ่อเราก็สามารถติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ได้นะครับ ด้วยการซื้อ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยแล้วเอามาติดเพิ่มได้นะครับ
ครับผมวิธีการติดตั้ง ตัวเซ็นเซอร์นะครับของประตูอัตโนมัติ Winslide ตัวนี้นะครับ ก็คือทางร้านเนี่ยจะต่อสายไว้ให้เรียบร้อยนะครับเป็นสองสาย ซึ่งสองสายเนี้ยถ้าสังเกตดูก็คือว่าจะมีเส้นหนึ่งเนี่ยต่อไว้สายเดียว กับอีกเส้นหนึ่งเนี่ยต่อสามสายนะครับ อ่าเส้นที่ต่อไว้สายเดียวเนี่ยก็คือสายสีขาวเนาะ ครับอ่าอันนี้เรา อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีติดตั้งกันดีกว่าว่าติดตั้งยังไงนะครับ สายเดียวเนี่ยเราจะติดไว้ตรงด้านบนสุดเลยตรงฟังก์ชัน selector นะครับ อันนี้คือสายสีขาวสายเดียวนะครับ อ่าแล้วก็ สามสายเนี่ยสำหรับสามสายเนี่ยเราจะติดไว้ inside หรือ outside ก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าไอ้ตัว เนี้ยมันอยู่ inside หรือ outside แต่ก็ติดได้ทั้งสองอันนะครับอันนี้ผมติด inside ไปนะครับ อ่ะ อันนี้เซ็นเซอร์ทำงานแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยว อ่ะบางทีมันเจอเจอผมอยู่นะผมหลบก่อน อ่ะ เจอประตูผ่านเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะหันหน้าไปทางที่มันไม่เจอใครนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะเปิดตลอดอ่ะเนี่ยพอไฟมันดับเนี่ยคือมันมันตรวจจับไม่เจออะไรนะครับ ถ้าสมมุติว่า อ่ะ มีอะไรผ่านปุ๊บ มันก็จะเปิดนะครับ อ่ะอันนี้คือการติดเซ็นเซอร์หนึ่งตัวนะครับแต่ถ้าสมมติเราต้องการติดเซ็นเซอร์สองตัว ถ้าติดเซ็นเซอร์สองตัว ก็ทำเหมือนกันครับ ก็คือจะมีสองสายเหมือนกันที่ทางร้านต่อไว้ให้นะครับ สาย สาย สายที่เป็นเส้นเดียวเนี่ย เราติดตัวที่สองรองจากข้างบนก็คือ protocol photocell นะครับ อ่ะสาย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 ที่มีเส้นเดียวเนี่ยเราติด photocell ติด photocell อันที่สองนะครับ จากด้านบน และอีกอันนึงเราแล้วอีกสายหนึ่งที่เป็นสามสายนะครับ เราติดตรง outside เราก็ติดตรง outside อ่าช่องด้านล่าง โอเค ทีนี้จะเห็นไฟติดสองอันแล้วนะครับ อ่า อ่า อันนี้ก็ติดสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็จะอยู่ด้านนอก ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ด้านใน อ่าทีนี้ถ้าสมมติมีอะไรมาผ่าน สำหรับตัวที่อยู่ด้าน ที่เพิ่งติดใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟมันจะขึ้นนะครับ แล้วประตูก็จะเปิด อ่า เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยอ่าไฟขึ้นประตูก็จะไม่ปิด เพราะว่าเซ็นเซอร์มันตรวจเจอนะครับ อันนี้สำหรับตัวด้านบนนะครับ อ่าแล้วลองดูตัวข้างล่างบ้าง อ่านี่นะครับ ประตูก็จะเปิด อ่า เดี๋ยวลองด้านบนอีกทีนะครับ เดี๋ยวรอให้ปิดให้ปิดสนิทเลยก็ได้ ถ้าเซ็นเซอร์ไม่เจออะไรมันจะไม่ขึ้นสีอะไรนะครับ แต่ถ้ามันเจอปุ๊บ เนี่ยครับเนี่ยด้านบนเนี่ยมันก็จะเปิดอย่างนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับผม